กลางป่าลึก เมื่อมนุษย์พบกับสิงโตบาดเจ็บ เขาควรวิ่งหนี หรือช่วยชีวิตสัตว์นักล่าที่อาจฆ่าเขาได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชื่อเรื่อง มิตรภาพระหว่างสิงโตกับมนุษย์และความเมตตาในป่า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้สูง กลิ่นหญ้าเปียกชื้นอบอวลในอากาศ เสียงนกร้องแว่วมาแต่ไกล อารีเดินลัดเลาะในป่าดงดิบ มือของเขาจับมีดพกแน่น เหงื่อหยดลงหน้าผากอย่างไม่หยุด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงใบไม้แห้งกรอบใต้เท้า เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับจ้อง ลมเย็นพัดมาเฉียบพลัน เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านข้าง หัวใจของอารีเต้นแรงขึ้นทันที เขาหยุดนิ่งร่างกายแข็งทื่อ เงาร่างใหญ่ปรากฏช้าๆจากพุ่มไม้ ดวงตาสีทองจ้องมองเขา เป็นสิงโตตัวโตตัวขนฟูหายใจแรง อารีถอยหลังช้าๆมือยังจับมีดแน่น แต่สิงโตไม่คำรามอีก มันนั่งลงราวกับไม่มีเจตนาทำร้าย อารีประหลาดใจเขาค่อยๆลดมีดลง ดวงตาของสิงโตเต็มไปด้วยความเศร้า ขาหน้าของมันมีแผลลึกเลือดซึมออกมา กลิ่นคาวเลือดแรงมากจนแทบอาเจียน อารียกมือขึ้นปิดจมูกแต่ไม่ถอยหนี เขาก้มลงหยิบสมุนไพรจากกระเป๋าผ้า มือของเขาสั่น แต่เขาค่อยๆเข้าใกล้ สิงโตยังคงนิ่งไม่หลบหนี แผลลึกจนเห็นเนื้อใน อารีเอาน้ำสะอาดล้างแผล เสียงฟู่เบาๆดังขึ้นเมื่อยาสัมผัสแผล สิงโตครางเบาๆแต่มันไม่กัด มันจ้องหน้าอารีราวกับเข้าใจ เขาผูกแผลอย่างเบามือที่สุด แสงแดดเริ่มจางลงเมื่อเวลาผ่านไป อารีนั่งข้างๆสิงโต ทั้งสองจ้องมองกันโดยไม่พูดคำ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง ใบไม้สะเทือนแรง อารีลุกขึ้นทันทีหันไปมอง เงาดำขนาดใหญ่พุ่งเข้ามา มันคือหมีกริซลี่ขนาดยักษ์ ดวงตาแดงก่ำน้ำลายไหลย้อยจากเขี้ยวเฟง อารียืนนิ่งร่างกายเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เสียงฟ้าร้องกึกก้องจากที่ไกลๆ หมียกอุ้งเท้าเตรียมพุ่งใส่ กลิ่นกลัวอบอวลในอากาศ อารีถอยหลังมือควานหามีดอย่างลนลาน สิงโตร้องคำรามเสียงดัง มันลุกขึ้นทันทีทั้งที่ยังเจ็บ กระโจนขวางหน้าระหว่างอารีกับหมี สองสัตว์ยักษ์เผชิญหน้ากัน เสียงขู่ต่ำๆดังสะท้อนก้องไปทั่วป่า อารีตะลึงงันตัวแข็งเทื่ออยู่กับที่ ขนบนแขนลุกชัน สายตาไม่ละจากภาพตรงหน้า อากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก สิงโตคำรามอีกครั้งเสียงสะท้านไปทั่วแนวไม้ หมีก้าวเข้ามาใกล้อุ้งเท้าขูดกับพื้นดิน กลิ่นตัวเหม็นสาบของมันแผ่กระจาย อารีหายใจที มือกำมีดแน่นจนเจ็บ ดวงตาไม่กล้ากระพริบ หมีพุ่งเข้าหาสิงโตด้วยแรงมหาศาล เสียงกระแทกดังสนั่น ขนปลิวว่อนกลางอากาศ สิงโตใช้แรงที่เหลือทั้งหมดสู้กลับ กรงเล็บข่วนเข้าที่หน้าอกของหมี เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนใบไม้ กลิ่นคาวแรงจนอารีแทบจะอาเจียน เขาถอยหลังชนกับต้นไม้ใหญ่ เสียงคำรามและเสียงข่วนยังดำเนินต่อ ใบไม้หล่นร่วงลงจากแรงสั่นสะเทือน ป่าทั้งผืนเหมือนหยุดนิ่งอยู่ชั่วขณะ แล้วหมีก็ล้มลงอย่างแรง มันหายใจหอบดวงตาเลื่อนลอย สิงโตยืนตัวสั่นเลือดไหลจากบาดแผลใหม่ มันหันมามองอารี แววตายังคงสงบแม้จะอ่อนแรง ร่างของมันค่อยๆทรุดลงกับพื้น อารีรีบวิ่งเข้าไป เขาก้มลงข้างๆสิงโต มือแตะเบาๆที่ขนหนานุ่มที่เปื้อนเลือด เสียงหัวใจของสิงโตเต้นช้า แผ่วลงทุกวินาที ลมหายใจของมันร้อนและหนัก อารีพยายามพูดปลอบ เสียงเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยน้ำตา เจ้าช่วยข้า ตอนนี้ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า ป่ารอบตัวเงียบงัน แมลงและนกก็เงียบเสียง มีเพียงเสียงลมหายใจสุดท้ายที่ยังดังอยู่ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนร่างสิงโต ในความเงียบความผูกพันถูกจารึกในใจของอารีตลอดกาล อารีนั่งนิ่งอยู่ข้างร่างของสิงโต ความมืดค่อยๆปกคลุมป่าทีละน้อย แสงจันทร์เริ่มส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้ เสียงรีดริงเริ่มกลับมา แต่ในใจของอารียังเงียบงัน เขาไม่ขยับไม่แม้แต่จะเช็ดน้ำตา อุณหภูมิลดต่ำลง ลมกลางคืนเย็นจัดพัดผ่านผิว ขนลุกสู้แม้จะไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เขาห่มเสื้อคลุมให้ตัวเอง แต่ก็ถอดออกเพื่อคลุมร่างของสิงโต ขนของมันยังอุ่นราวกับยังมีชีวิต อารีพึมพำเบาๆ น้ำเสียงอ่อนโยนราวกับพูดกับสหายเก่า เจ้ากล้าหาญมากกว่าที่ข้าเคยพบ เสียงแตกกิ่งไม้ดังขึ้นจากด้านหลัง อารีสะดุ้งหันกลับไป ดวงตาจ้องมองความมืดอย่างระแวดระวัง แสงตาเล็กๆวาวขึ้นมาท่ามกลางเงาไม้ เป็นดวงตาของสัตว์อีกตัว แต่ไม่ใช่ศัตรู มันคือสิงโตตัวเล็กกว่า อาจเป็นลูกของตัวที่ล้มลง มันเดินเข้ามาช้าช้าดมร่างของผู้เป็นพ่อ อารีใจหายว่าบภาพนั้นบีบคั้นใจ ลูกสิงโตร้องเบาๆ เสียงเศร้าสะท้อนใจ มันนั่งลงข้างร่างของพ่อมัน มองอารีด้วยสายตาว่างเปล่าและไม่เข้าใจ อารีเอื้อมมือไปช้าๆ แต่ลูกสิงโตไม่ถอย มันเพียงแค่นิ่งเงียบและก้มหน้าลง ลมหายใจของมันเบาเหมือนรับรู้ทุกอย่าง อารีมองภาพนั้นด้วยหัวใจหนักอึ้ง เขารู้ว่าเขาไม่ควรปล่อยให้มันอยู่ลำพัง ไม่ใช่ในป่าที่อันตรายเช่นนี้ เขาค่อยๆลุกขึ้น แม้กล้ามเนื้อจะอ่อนล้า แม้หัวใจยังเต็มไปด้วยความเศร้า เขายื่นมือให้ลูกสิงโต ดวงตาของมันมองเขานิ่ง แล้วมันก็ลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ มันหยุดอยู่ตรงหน้าอารี ลมหายใจของมันอุ่นรินรดมือที่ยื่นออกไป ขนของมันสั่นไหวเล็กน้อยใต้แสงจันทร์สีเงิน อารีลูบหัวมันเบาๆ หัวใจเขาสั่นไหวอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขากระซิบเบาๆ ข้าจะดูแลเจ้า เหมือนที่พ่อเจ้าปกป้องข้า ลมพัดใบไม้แห้งปลิววนรอบตัวทั้งสอง ป่าดูสงบลงเหมือนเข้าใจและรับรู้ กลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อวานยังคงลอยฟุ้ง อารีหันกลับไปมองร่างของสิงโตผู้กล้า แม้ไร้ลมหายใจแต่ยังดูสง่างาม เงาของมันทอดยาวใต้แสงจันทร์คล้ายยังคงยืนอยู่เคียงข้าง เขาหยิบไม้และใบไม้มาวางรอบร่าง สร้างแท่นเผาอย่างเงียบงัน ดวงตาเขาไม่หลบเลี่ยงแม้แต่วินาทีเดียว ไฟถูกจุดขึ้นช้าๆ เปลวลามอย่างนุ่มนวลไม่เร่งรีบ แสงของมันเต้นรำท่ามกลางต้นไม้และเงา ลูกสิงโตนั่งมองนิ่งๆ เสียงไฟลั่นเปาะแปะดังเป็นจังหวะ กลิ่นควันอบอวลพาให้นึกถึงความกล้า ความเมตตาและมิตรภาพ อารีวางมือลงบนหลังของลูกสิงโต เขาหันหลังให้ไฟร่างกายหนักด้วยความเหนื่อยล้า แต่หัวใจแน่วแน่ขึ้น ทั้งสองออกเดินไปในความมืด ทางเดินข้างหน้าเต็มไปด้วยเงา แต่ก็ยังมีแสงจันทร์นำทางจากเบื้องบน เสียงฝีเท้าของทั้งคู่เบาและสม่ำเสมอ ใบไม้แห้งใต้เท้ากรอบแกรบในจังหวะที่คล้ายเสียงหัวใจ ป่ารอบด้านนิ่งสงบมีเพียงเสียงลมและเสียงหายใจ อารีหยุดชั่วครู่มองไปรอบๆ เงาไม้ทอดตัวเป็นรูปร่างประหลาด แต่เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ลูกสิงโตเดินเคียงข้างอย่างสงบ มันไม่ส่งเสียงไม่ครางไม่ร้อง เพียงแค่มองหน้าอารีเป็นระยะ พวกเขาเดินจนถึงลำธารใส เสียงน้ำไหลเบาๆฟังคล้ายเสียงปลอบโยน อารีย่อตัวลงล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเฉียบ ลูกสิงโตร่วมดื่มน้ำใสจากริมตลิ่ง ดวงตาของมันสะท้อนแสงดาว ราวกับความไร้เดียงสายังอยู่ในใจเสมอ อารีหักกิ่งไม้แห้งมาทำคบเพลิง เปลวไฟเล็กๆช่วยให้เห็นทางในความมืด เขามองหน้าลูกสิงโตอีกครั้ง แล้วพูดเสียงแผ่วเจ้ากับข้าเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สายตาของมันนิ่งและเข้าใจ ไม่มีคำตอบแต่มีความผูกพันลึกซึ้งในความเงียบ ทั้งคู่ลุกขึ้นพร้อมกัน เดินลึกเข้าไปในป่าที่ยังไม่รู้จุดหมาย แต่ละก้าวเต็มไปด้วยเงาแห่งอดีต และแสงแห่งความหวัง ต้นไม้สูงใหญ่ทอดเงาลงบนเส้นทาง เสียงสัตว์กลางคืนแว่วมาเป็นระยะ แต่ไม่มีอะไรเข้าใกล้พวกเขา กลิ่นดินชื้นและมอดเก่าปะปนกับกลิ่นไม้ไหม้ อารีรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในป่า เหมือนทุกสิ่งรอบตัวรับรู้เรื่องราวของพวกเขา ลูกสิงโตเริ่มเดินช้าลง ขาของมันอ่อนล้าจากการเดินทาง อารีจึงหยุดพามันไปใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาปูใบไม้แห้งเป็นที่นอน ตัวเขานั่งพิงโคนไม้ค่อยๆหย่อนลมหายใจ ท้องฟ้าเหนือหัวเต็มไปด้วยดวงดาว สายลมพัดเบาๆพาเสียงหวีดหวิวลอดผ่านกิ่งไม้ ลูกสิงโตนอนขดอยู่ข้างเขา ขนของมันยังอุ่นคล้ายหัวใจยังเปล่งประกาย อารีเงยหน้ามองดาว ในแววตาสะท้อนแสงดาวเบื้องบน เขาพึมพำเบาๆ ข้าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่คืนนี้ข้าไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เสียงลอมาหายใจของลูกสิงโตสม่ำเสมอ เหมือนท่วงทำนองของมิตรภาพที่ถือกำเนิดท่ามกลางความเจ็บปวด อารีหลับตาลง หัวใจยังจดจำแววตาของสิงโตตัวนั้นได้ชัด ความกล้าความเสียสละความรัก ที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ ดึกสงัดเต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ แต่ภายในใจเขานั้นเงียบสงบและมั่นคง เหมือนการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีใครลบได้ เช้าวันใหม่กำลังใกล้เข้ามา พร้อมบททดสอบใหม่ในผืนป่าไร้ที่สิ้นสุด แต่พวกเขาจะเผชิญมัน ด้วยกัน แสงแรกของเช้าเล็ดลอดผ่านหมอกบาง นกเริ่มส่งเสียงร้องปลุกป่าจากความเงียบ อารีลืมตาช้าช้ารู้สึกถึงไอแดดอุ่นแตะผิว เขาหันไปมองลูกสิงโตที่ยังหลับสนิท ลอมาหายใจของมันยังคงสม่ำเสมอ ใบหน้าไร้เดียงสาของมันทำให้หัวใจอารีอ่อนลง เขาลุกขึ้นอย่างเงียบๆ มองไปรอบๆเห็นความเปลี่ยนแปลงในแสงใหม่ ต้นไม้เขียวสดเสียงธรรมชาติเหมือนมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ลูกสิงโตตื่นขึ้นตามหลัง มันลุกขึ้นเดินเข้ามาแตะขาเขาเบาๆ อารีย่อตัวลงลูบหัวมันด้วยรอยยิ้มบางๆ ถึงเวลาต้องเดินหน้าต่อแล้ว เขาพูดเบาๆ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวัง ดวงตาสะท้อนภาพของเส้นทางที่ยังอีกยาวไกล ทั้งสองออกเดินอีกครั้ง ผ่านพุ่มไม้หนาแน่นลำธารใสและแนวเขาที่ห่างไกล แต่ทุกก้าวที่เดินไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เสียงใบไม้ไหวดังอยู่เบื้องหลัง แต่ใจของอารีเบาสบาย เขาไม่ได้เพียงแค่รอดชีวิตจากป่า เขาได้พบมิตรภาพแท้จริง มิตรภาพที่ถือกำเนิดจากความกลัว เติบโตด้วยความกล้า และดำรงอยู่ด้วยความเมตตา เรื่องราวของสิงโตผู้กล้า กับมนุษย์ผู้ไม่ทอดทิ้ง จะยังคงอยู่ในสายลมของผืนป่า เงาของพวกเขาทอดยาวใต้แสงอรุณ สองชีวิตต่างสายพันธุ์แต่ใจเดียวกัน ก้าวเดินสู่อนาคตด้วยสายใยที่ไม่มีวันตัดขาด